จะทำหิมะตกก็เนี่ยแหละคริสต์มาสละ
สัตว์ <laughs> ตรงกลางอะ
กำลังวิ่งไป มาละด้านหลังมึง นี่ไง
อ๋อสีขาว สีขาวสีขาวแต่ถ้ากูเยอะ
ต้องคือ ต้องฟังเสียงดังฟึ่งอย่างเดียวเลยกู
โอ้โห
มันมองวงยากมากเลย
อืม นี่ไงเออถ้าตีคนที่แบบว่าถือกล่องปุ๊บกูก็ได้มาอีกห้า
แต่ยาก
ก็ดีนะ กูก็แค่ไม่ต้องอะไรมากแล้วก็เดินให้พวกมึงเก็บกล่องไปแล้วกูก็ตี เป็นการใช้คนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ส่วนใหญ่คนโดนไล่แม่งจะทิ้งเกาะ
ไม่นะกูเห็นเมื่อกี้มันก็ยังถือกล่องอยู่เลยนะเฮ้ย เฮ้ยเอาออกเกมไปแล้ว
<laughs> ขามุย
โดดข้ามไม่ได้วะเอาข้ามได้อยู่ว่าบัก
ใจจริงกูอยากเก็บซื้อ skin ก่อนเพราะ skin แม่งแพง
ไอ้ skin ฆาตกรเนาะ
เออ
ก็ใช่250อะ เฮ้ยไม่โดนเพราะมันปรับ hitbox จริงอะนะถ้าเป็นปกติแม่งโดนไปแล้ว
ปรับทุกตัวเปล่ากูอยากให้ปรับทุกตัวมากเลย
Hidden อะโดน 100% เลย เพราะว่าเมื่อกี้ลองฟันระยะจะมีแค่ระยะตอนโดดหน้าต่างที่ตอนนั้นอะที่ตีมึงได้
ไอ้ hitbox มึงก็ช้าเหมือนเดิมเลย
ใช่
hitbox มึงช้าแบบแปลกๆว่ะไอ้ฟันมึงฟันไปแล้วแต่ hitbox ฟันมึงเพิ่งมา ลืมเปลี่ยน perk ด้วย ว่าจะถอดหูออก
เชี่ยถ้ามึงถอดหูมึงก็ไม่ได้ยินเสียงเลยนะเว้ย
กูใช้จมูกดมกลิ่นแทนละ
โอ้ยมึงเก่งเกินไปแล้ว โอ้ว่ะไหนๆก็ลองใส่นี้ไปดูละเผื่อรู้ว่ามันยังทำงานอยู่ไหม พอเล่น Hidden มา
พัง โด
คือ
นคนคามุยแล้วพัง
เฮ้ยกอง
แม่งโอ้ยทิ้งไม่ทันด้วยทิ้งโคตรนาน
<laughs> เฮ้ยพีดีเลยด้วยเหรอแบบค่อยๆทิ้งอ่ะเฮีย ของจริง
โอ้ ทิ้งช้าไปว่ะ
อุ้ยเกือบโดน เดี๋ยวไล่ปุ๊บ ไม่มีใครถือกล่องของขวัญแล้วเหรอแต่ได้จัง
มีแต่มึงไม่เห็นเฉย
ก็ได้อยู่วะ เอาไม่ได้เหรอไม่ได้ ไม่ต้องมีทีก็ น่าจะไม่ต้องมีทีละ
ๆทรมานเหลือเกินเก็บกล่องละห้ากล่องละห้า
ฮาโลวีนมันยังมีแบบสุ่มไง พอดี
ฮาโลวีนยังแบบยัง15 20 50มันเลยเก็บง่ายขึ้นนิดหน่อย แต่อันนี้แบบโคตรยากเลย
ไอ้ที่เครื่องปั่นไฟไม่เดินสักเครื่องเนี่ยพวกมึงเดินกันพวกมึงสามตัวคือกำลังเดินเก็บกล่องใช่ไหม
สองคนเนี่ยไม่รู้แต่กูว่าแน่นอน
เออแต่ว่ากูว่าใช่แหละว่าไปข้างไหนก็หุ้ย จิตขี้หนูตะโขบาดหนูแม่นเกิน ไอ้เหี้ยแม่งหันมาปุ๊บยิงปั๊บเลยอ่ะโอ้คือไม่ลังเลเลยเว้ย ก็ยิงติดด้วยนะ เชี่ยกูโดนมือปืนสองคนไล่ซุ่มยิงว่ะอีกคนนึงก็สเปรย์พริกไทยที่ กำลังเก็บกล่องอยู่ไม่น่ามีพิษไฟขนาดนั้น เฮ้ยไอ้เหี้ยมันวางกล่องเลย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ โคตรเหี้ยโคตรเหี้ยเลย ต้องไม่โดน ไม่ไปเก็บกล่องที่มึงอยากได้เหรอ เฮ้ยมันไม่เอากล่องด้วยว่ะ
เอาไปเฮียละ
โอ้ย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 แม่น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  แม่นจริงแม่นจริง ของรักของข้า สลับเหรอ
ค่อยๆข้ามเสียดีเลย มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ไอ้ผู้หญิงนั้นแม่งมันล้มแบบโง่ๆอ่ะทำไงได้
ก็จริง
แค่ไม่เป็นไรแค่กล่องเดียว
อยาก อยากเก็บกล่องไหมอยากเก็บกล่องไหม
เก็บเด็ก
อ่ะได้กันไป
เก็บเลยถ้ามึงเก็บได้
อ่ะกูไปเก็บ
<laughs>
เก็บกล่องเยี่ยนี้ไป
Okay.
<laughs> เหี้ยจริงๆมึงเนี่ย กล่องก็ไม่เอาซะด้วยโธ่
ไออีเวนต์มันเก็บโหดเกินเนี่ยถ้ามันไม่เก็บโหดกูคงเล่นแบบชิวๆไว้ละ
อ่า มันควรแบบไม่นี่นะถ้าเก็บครบแล้วแบบจะมีโอกาสเกิดอีเวนต์พิเศษอะไรเงี้ยน่าจะดีอยู่ แต่พอเก็บครบได้เท่า แบบสมมติว่าเก็บกล่องขวัญในที่เนี้ยหมด แล้วมันจะเกิดอีเวนต์เกิดขึ้นก็คือคริสต์มาสเกิดขึ้นปุ๊บก็จะแจกกล่องให้อีกฟรีอีกประมาณสัก10 ถึง 20ก็ยังโอเค
อืม
เฮ้ยมึงดิ้นหลุดด้วยเหรอวะ เฮ้ยดิสนีย์ดอเฮียเนี่ย ว้าว ไอ้ชิ้นนี้กำลังไปเอากล่องนั้นไม่ได้กูต้องไปขัดขวางมันก่อน เฮ้ยกล่องมันหายไปแล้ว บ้านะมันเอากล่องไปให้กันเหรอ เชี่ยโคตรเร็วเลยมันไม่สนเพื่อนด้วยมันไปเอากล่องเลย
เออ
ไอ้หมอนี่จิตใจมุ่งมั่นเกินไปละไอ้เหี้ย
อ้อกล่องสุดท้าย
เจอได้ไอ้สัตว์
<laughs>
เอ้ยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็น <laughs> คงช้างจังเราอ่ะ
เฮ้ยขาวอ่ะ
คง มองยากด้วยไฟฉายไม่รู้ส่องโดนหน้าส่องโดนอะไร
เฮ้ยเกือบโดน
โอ้ยเฮ้ยแม่งทะลุมาถึงนี่ ไอ้สัส กูคิดว่าชนต้นชนป้ายหลุมศพแล้วแม่งกระเด็นติดอยู่ตรงนั้นแม่งเสือกทะลุไปถึงนั่นไอ้เหี้ย
จุดเด่นนะกูไม่ได้หวังให้โยนอยู่แล้วกูหวังให้ไปได้มีส่วนร่วมได้เหี้ย